ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ เราคงจะพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ พิมพ์สมรพูดเรวดียักไหล่ คนเราต่างจิตต่างใจและต่างต้องการเธอโชคดีแต่ฉันโชคร้ายแต่ก็ไม่ได้บอกว่าฉันจะยอมให้ตัวเองโชคร้ายตลอดไปหรอกนะ ก็เหมือนเรื่องคุณเมคา ไม่ว่าอย่างไรฉันต้องได้เขากลับคืนมาโอเค เรวดี พิมพ์สมรเดือดดาลเป็นยิ่งนักทว่าพูดอะไรไม่ได้นอกจากมองอีกฝ่ายด้วยสายตาขุ่นข้น เสียงโทรศัพท์เรวดีดังขึ้นมา พิมพ์สมรมองหน้า สีหน้าเรวดีเปลี่ยนไป คุณจะมาเมืองไทย เสียงบอกตกใจ ผมมาถึงแล้วต่างหาก สามีฝรั่งพูดเสียงเย็นชามาตามสาย พิมพ์สมรมองหน้ายิ้มยิ้ม สำเร็จ ดีนะที่มีคนบอกมาก่อน หล่อนจึงได้ติดต่อสามีของพิมพ์สมรให้มารับญาติผู้นี้กลับไป ไม่นะยังไงฉันทนไม่ไหวแล้ว คุณเลือกเอาเองนะจะกลับพร้อมผมหรือว่าให้ผมฟ้องคุณที่ขโมยเครื่องเพชรแม่ผมกลับมาด้วยเรวดี ฟ้องร้องกันเลยหรือ พิมพ์สมรมองเห็นใบหน้าซีดของเรวดีเห็นใจปนสมเพช ว่าไงนะ เมียเก่าคุณเมคากลับมาแล้วจริงๆใช่ไหม ฟ้าลดามองหน้าเพื่อนที่อัปเกรดเป็นว่าที่พี่สะใภ้หล่อนตกใจกับสิ่งที่พิมพ์สมรพูดออกมา เมียเก่าเมคากลับมาแล้วหล่อนต้องการคืนดีกับเขา และจะทำทุกอย่างให้ได้เขาคืนกลับไปเหมือนเดิม ตกใจมากหรือไง พิมพ์สมรถามยิ้มยิ้มเมื่อเห็นสีหน้าถอดสีของฟ้าลดา ยังไงไม่ต้องห่วงตอนนี้กลับไปหาสามีฝรั่งแล้วล่ะ คงคิดได้หนีอะไรก็หนีได้พ้นนอกจากความจริงที่ตัวเองทราบดีทุกวันทุกคืน กลับไปแล้ว ใช่ไม่ต้องห่วงอุปสรรคถูกทำลายได้เสมอหากใครสักคนเจอรักแท้ไง พูดเป็นนิยายไปได้ นิยายก็คือความจริงส่วนหนึ่งของชีวิต เมียเก่ากลับไปแล้วแล้วเกี่ยวอะไรกับหล่อนด้วยนะฟ้าลดาครุ่นคิด หล่อนกับพิมพ์สมรแจกการ์ดเชิญด้วยกันเหลือคนที่ต้องการเชิญไปเป็นแขกในงานแต่งไม่กี่คน รวมทั้งเมคาด้วย ตอนแรกพิมพ์สมรตั้งใจจะบอกนพสิทธิ์คนเดียวเท่านั้น แต่นพสิทธิ์เองบอกในเมื่อเชิญเขาก็น่าจะเชิญพี่ชายเขาไปเป็นแขกในค่ำคืนนั้นด้วย วันนี้ทักทายฟ้าลดาถามเมื่อไหร่จะกลับมาทำงานอีก เห็นขาดงานไปหลายวัน ฟ้าลดาบอกต้องช่วยเตรียมงานแต่งพี่ชายกับเพื่อน คุณเมฆล่ะ อยู่หรือเปล่าคะ ฟ้าลดาถาม รู้สึกหวั่นๆอยู่เหมือนกัน หล่อนไม่กลับมาทำงาน มันเป็นการบอกเขาได้ดีว่าหล่อนจะไม่กลับมาทำงานกับเขาอีกแล้ว ทำงานแบบไหนไม่มีงานให้ทำ จะให้หล่อนมองหาจิ้งจกสองหาง แล้วก็ตีเป็นหวยจริงหรืออย่างไรกันนะ สรุปแล้วเมคามีอะไรมากมายในตัวเขา ที่หล่อนบอกตนเองไม่เข้าใจ และแทบจะไม่รู้จักตัวตนของเขาเลย ไม่ว่าก่อนหน้าหรือทีหลัง เขาไม่โทรหา เจอกันวันนี้ เขาจะพูดอย่างไรบ้างนะ หล่อนผิดเอง ผิดทุกอย่างเลย น่าจะพูดความจริงกับเขาว่าหล่อนรักเขา รักตั้งแต่ตอนนั้น ไม่อย่างนั้นไม่ยอมให้เขากอดง่ายๆหรอกนะ ไม่ให้จูบด้วย สรุปบางทีหล่อนโง่เอง สวัสดีค่ะ พิมพ์สมรทักทาย และบอกออกไปที่อีกฝ่ายไม่ทันได้ถาม หลังจากก้าวเข้าไปในห้องทำงาน เมคาเพิ่งจะหยิบแฟ้มเอกสารออกมาจากตู้ และหันมามองสองสาวที่เดินเข้ามาภายหลัง จากที่ได้รับอนุญาตให้เข้าพบได้แล้ว มีอะไรหรือเปล่าครับ เมคาถาม เขาไม่มองฟ้าลดา ที่บอกให้ฟ้าลดาทราบ เขายังโกรธหล่อนที่ไม่ยอมกลับมาทำงาน ฉันเอาการ์ดเชิญแต่งงานมาให้คุณนะคะ ยังไงขอเรียนเชิญด้วยนะคะ พิมพ์สมรพูดเสียงเคอะเขิน ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมนพสิทธิ์แนะนำให้หล่อนเชิญเขาไปร่วมงานด้วย ทั้งที่แทบจะไม่รู้จักกันเลย ยังไงก็อดแปลกใจไม่ได้ ทำไมเขาไม่ทักทายฟ้าลดาแม้แต่คำเดียว ดูสีหน้าฟ้าลดาสิ ไม่ต่างจากหล่อนกำลังเดินหลงป่ามหาภัยไม่มีผิดเชียว มองปราดเดียวก็เห็น ต่างเก๊กใส่กัน น่าจะรักกันแต่ต่างคนต่างถือทิฐิ หรือว่าตรงนี้เองที่นพสิทธิ์ต้องการให้หล่อนช่วย งานแต่งของหล่อนกับพี่ชายฟ้าลดา อาจช่วยให้คนคู่นี้ปรับความเข้าใจกันได้ ฉันจะออกไปรอข้างนอกก่อนแล้วกัน ฟ้าลดาพูดเบาๆ หล่อนแอบมองเขา ความรู้สึกน้อยใจท่วมท้นขึ้นมาทีเดียว ฟ้าลดาออกไปแล้ว พิมพ์สมรมองหน้าเจ้าของห้องทำงาน มีปัญหาหรือคะ คุณกับฟ้าลดาไม่พูดกันเลย พิมพ์สมรถามตรง เจ้าของห้องทำงานมองหน้า เธอไม่มาทำงานผมต้องพูดอะไรอีก ว่าแต่คุณไม่ได้ให้งานฟ้าลดาทำนี่คะ แล้วเรื่องจะไปต่างประเทศก็เงียบไป ฟ้าลดาคิดมาก ผู้หญิงยังไงก็ต้องตรงบ้าง บางครั้งอมพนำทุกอย่างไม่ได้หรอกนะคะ คุณหมายความว่ายังไง เมคาเลิกคิ้วถาม ฉันก็หมายความไปตามที่พูดนั่นแหละค่ะ อีกอย่างฉันไม่ทราบว่าระหว่างคุณกับเพื่อนฉันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมคุณจ้างเธอมาทำงาน แต่ไม่ได้ให้งานอะไรแก่เธอ ใครเป็นแบบนั้นก็คงคิดมากไม่สบายใจ แล้วก็ไม่ต้องการจะกลับมานั่งเฉยๆ โดยที่ไม่ได้หยิบทำอะไรเลย ผมมีงานให้ทำแต่ไม่ใช่ตอนนี้ เสียงพูดเมคาเยียบเย็น พิมพ์สมรมองหน้าเขาแทบจะไม่ละสายตาไปทางอื่น พี่ชายแมนเต็มร้อย น้องชายอย่างนพสิทธิ์ อย่างที่รู้เขาไม่มีวันจะเป็นแมนได้เลย นอกจากสิ่งที่ต้องการให้เป็นไป ตามที่เคยพูดคุยกัน นพสิทธิ์ต้องการเปลี่ยนเพศ นั่นก็คือการผ่าตัด ที่พี่ชายของเขาไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น อีกนานไหมคะ ถ้าหากนานไปคุณก็เลิกจ้างดีกว่านะคะ ฟ้าลดาเองก็กำลังหางานใหม่ทำ หรือว่าคุณต้องการพูดคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว คุณต้องการให้ผมเคลียร์กับเพื่อนคุณ ทั้งที่ไม่มีปัญหาอะไรในฝ่ายผม คำพูดตรงๆของเมคาทำให้พิมพ์สมรร้อนหน้า เขาพูดไม่ต่างจากเตือนหล่อน มันเป็นเรื่องระหว่างเขากับฟ้าลดา เขาจัดการปัญหาระหว่างเขากับฟ้าลดาได้ โดยที่หล่อนไม่จำเป็นต้องทุกข์ร้อน พิมพ์สมรรู้สึกผิดเหมือนกัน ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของหล่อนจริงๆ ปล่อยให้เขาสองคนเคลียร์กันเองดีกว่า ถ้าอย่างนั้นฉันกลับนะคะ เขาพยักหน้า พิมพ์สมรถอนใจ อยากจะให้เขาบอกสักคำ หล่อนน่ะ ไปได้ แต่ขอให้ฟ้าลดาเข้ามาหาเขา ฟ้าลดา พิมพ์สมรมองเพื่อนอย่างเห็นใจ แม้ว่าฟ้าลดาไม่พูดอะไรออกมา สีหน้าและดวงตาหล่อนบอกทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีทีเดียว แม้ไม่พูดแต่สายตาบอกความในใจ ฟ้าลดาตกหลุมรักพี่ชายนพสิทธิ์ และไม่น่าจะเพิ่งมาหลงรักตอนนี้ ก็ที่เคยพูดมีใจให้ ผู้ชายที่เจอกันที่จัตุรัสในฝรั่งเศส เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเมคา ทำไมไม่พูดกับเขาล่ะ พูดอะไร อะไรก็ได้ ที่ได้พูดกันแล้วอาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น มันไม่มีอะไรดีขึ้นหรือว่าร้ายลงไปอีกแล้วหรอกนะ หมายความว่าทุกอย่างจบ มันเป็นแบบนั้นมานานแล้วนี่นา แต่คนเราควรให้โอกาสคนอื่นนะ พูดถึงทำไม อีกอย่างฉันก็สบายดี รอช่วยงานเธอเต็มที่อยู่แล้วล่ะ แน่ใจ 1,000,000%แต่ก็ดีนะ แต่ความจริงเธอยังไม่เจอจิ้งจกสองหางเลยนี่นา จริงไหมฟ้าลดา พิมพ์สมรพูดเย้า ในขณะที่ฟ้าลดานิ่งไป หล่อนแคร์ความรู้สึกคนอื่นเสมอ จนบางครั้งลืมความรู้สึกและความต้องการของตนเอง คุณเมฆเขาไม่พูดกับเธอ แต่ฉันว่าเขามีเธอในสายตานะฟ้าลดา พิมพ์สมรคิดในใจ ไม่ได้พูดในสิ่งที่คิด และเชื่อจากสิ่งที่ได้เห็น ทิฐิทำให้คนที่รักกันหัวใจสลายมานักต่อนักแล้ว แค่พยายามปกปิดไม่ยอมเคลียร์ หรือแก้ไขปรับปรุงนานวัน กลายเป็นว่า เหมือนไม่รักกัน